โอ้ แต่งตัวมาตรฐาน มาตรฐาน มาตรฐาน มาตรฐาน
เป็นหลายบ่ป่า
120 นะฮะ เด็กน้อย 60 กำนันเข้าฟรี ผู้ช่วยก็เข้าฟรี
เขาซื้อแล้วครับ แถวนี้เขาซื้อเบิดแล้ว
บ่ นี่ถ้าเขาแล้ว ค่อยไปซื้อก่อนซั่น
เออ ไปซื้อ ซื้อ ไปซื้อ
อยู่หั่นเต็มเลย
ซื้อในจ้า โอ้ เหตุการณ์หน้าห้องตั๋ว โอ้
เนี่ยชิงโชคเลยนะ
จ้า
คูรี
สวัสดีค่ะ JO1 จ้า
ไป หนึ่งใบ
ไปนั่งกับพี่บี้ ไปนั่งกับพี่บี้
880
เรียบร้อยนะครับเนี่ย
บัตรห้อยคอ บัตรห้อยคอ เอาบัตรห้อยคอ
คนไหนคะ
แม่ก็ แม่ก็เอาบัตรให้
คนไหนลูก
อุ้ย อุ้ย เพื่อน ลูกเพื่อน คือเป็นตาซ่างแฮ
10 บาทค่ะ
โอ๊ย ตรอมใจสิเก็บกับลูกสักคักวันนี้ อุ้มไปเลย
อันนี้ขายอยู่ดอก
มีบัตรเด็กน้อยพร้อมนะครับ
800 เท่าไหร่ 80
มีเด็กน้อยพร้อม
ได้บัตรแล้วเขามาถ่าเขานะบัดนี้ มาไกลบ่เนี่ยแม่
มาไกลแฮง
มาแต่ไส ยโส ยโส
นั่น รถเพิ่นว่า เสียเลย
โอ้ ของแท้
ตาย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 
บ่มีอดเลยรุ่นนี้ เอาเข้ามาก่อน แล้วก็ปลาหมึก ปลาหมึก เป็นตาไปนำอยู่ครับนี่ จังได๋ก็บ่อด แม่นว่าตำบักหุ่งเนาะ กับปลาหมึกแห้งเนาะ ใช่เลย แก้ว ไปแล้ว มาเนี่ย ขึ้นแล้ว เด็กหญิงรัตนพร ไปเลย
มีบัตรสองใบป่ะครับ เอาไปเลย
นี่พี่น้องมารอนะฮะ ไปเบิ่งร้านค้ากันนะครับ แมงทอด แมงทอด ถ้าพื้นที่ศรีสะเกษเราต้องไปหาร้านแมงทอดนะ ระหว่างนี่ครับ <coughs> ทีเด็ดศรีสะเกษนะครับ ต้องแมงทอดนะ นี่นะ ให้เบิ่งร้านแมงทอดครับ โอ้ วันนี้มาในเตรียมใหม่นะฮะ อันนี้เป็นเดือนหน้านะครับ เราเจอกันที่หนองคู อันนี้ไปเฉพาะศรีสะเกษ
ไปทั่วเลยค่ะ
ศรีสะเกษส่วนมากจะเจอนะฮะ แม่ค้าขายแมงด้วยนี่
ฝากร้านด้วยนะคะ
วันนี้เอามากี่ชุด
อะไรนะคะ
เตรียมชุดมากี่ชุด เตรียมชุดมาจากชุด
หลายชุดอยู่
ฮะ โอ้ ธรรมดาจ้ะ คนงาม คนงาม เอาร้านแมงทอด ที่อื่นมีร้านข้าวจี่ ศรีสะเกษเราจะมีร้านแมงทอด เอ้า โอ้ย ข่อยอุตส่าห์ลอยมันเหรอแม่
เนี่ย โอ้ย ว่าสิมาซื้อแมง
โอ้ย
ว่าสิมาซื้อแมงจังได๋จะมาบอก
แมงงามงาม
แมงอยู่พี้ แมงอยู่ตารางพี้ แมงอยู่ตารางพี้
แมงตาหัก เออ ซื้อหยังครับ
แตงค่ะ
ฮะ
ชื่อแตง
แตง บ่ซื้อร้านไหม
เออ ลมพัดเย็น
โอ้ย อันนี้ก็ได้
แมงอยู่พี้ ไปถ่ายอย่างพุ้น
โอ้
เดี๋ยวถ่ายผู้สาวก่อน
ให้พี่น้องเบิ่งแมงอย่างเดียว เบิ่ง ดูแมงไปเลยครับ เอาเลยครับ เอาเลยครับ ซื้ออยู่ รอให้เปลี่ยนชุดก่อนนะครับ เราจะมาซื้อแมงนะ อันนี้น้องแตงนะครับ อยากได้วาร์ปก็ส่งข้อความมาเด้อ นี่ ปกติเพิ่นสิมานำมันจะมีบอดี้การ์ดสองคนเนี่ย วันนี้มาคนเดียวว่ะ
แม่นอน
ฮะ
แม่นอน
แม่นอนครับ มีแต่แม่นะ มีแต่แม่นะครับ มีแต่แม่นะครับ ไปนะครับ บ๊ายบายนะครับ ถ่ายปกก่อน ถ่ายปก ไปครับผม กินแมงบ่ครับ ซื้อได้เลยครับ ซื้อได้เลยครับ โอ้ มีคนยังไม่ซานะครับ อีหล่าเช็คซาวด์ไปแล้วหนึ่งผลงานเพลง หน้าทางเข้ายังอื้อคืออยู่นะครับ นะพี่น้อง